บริษัทอินเดียมครับเกิดขึ้นจากแนวความคิดของ4คนด้วยกันที่มีความคิดในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับการกระจายรายได้ไม่กระจุกหรือเรียกว่าโซเชียลแอนต์เออร์ไพรส์นั่นเองว่าแต่โซเชียลแอนต์เออรสนี่จริงๆแล้วมันคืออะไรคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังแบบไม่ทราบเรื่องเลยโซเชียลแอนต์เออร์ไพรส์ครับคือการกระจายรายได้สู่คนทุกๆคน,ท,คนที่อยู่ในวงจรธุรกิจนั้นๆครับในวันนี้เนี่ยการทําธุรกิจในทุกๆธุรกิจเนี่ยมันจะเริ่มจากผู้ผลิตนะครับไปจนถึงผู้บริโภควันนี้เนี่ยคอน ของเราสามารถที่จะทําให้ทุกๆคนที่อยู่ในวงจรแบบนี้เนี่ยมีรายได้มั่งมีแล้วก็พอเพียงกับทุกๆคนเลยครับอ๋อคือพูดง่ายๆว่าวันนี้คนที่เข้ามาเนี่ยคือสามารถมีรายได้แบบกระจายอย่างทั่วถึงแล้วก็ไม่กระจุกเป็นก้อนใช่ไหมครับต้องครับสําหรับผู้บริหาร ที่เมื่อกี้บอกว่ามีผู้บริหาร4ท่านด้วยกันที่มีความเชี่ยวชาญจากด้านต่างๆเนี่ยอยากทราบมากเลยว่ามีใครบ้างผู้บริหารท่านแรกนะครับก็คือพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านของเราน่เองเราอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันบ้างนะครับกับต,ตามรายการต่ตางๆในทีวีอย่างเช่นไายุ่น้อยร้อยล้านเบสเซลเลอร์หรือเป็นรายการอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับธุรกิจสตาร์ทอัพหรือ SME ในเมืองไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่ก้องของเราเองนะครับที่เป็นเบื้องหลังของผู้ประสบความสําเร็จหรือผู้ผลักดันให้กับธุรกิจประเทศนี้หรือธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้้้นนนนใวัีี่พกกอง็มา ลงตำแหน่งประธานบริษัทครับเพื่อที่จะช่วยเหลือทําให้บริษัทนี้แล้วก็ธุรกิจของทุกๆท่านเนี่ยเติบโ,โตรวดเร็วตั้งรากฐานที่มั่นคงโดยใช้สื่อหรือความถนัดของพี่ก้องนในการที่จะทําให้ธุรกิจของทุกๆท่านหรือบริษัทอินดีของเราเนี่ยเองเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระยะเวลารวดเร็วครับโอ้แค่คนแรกเปิดตัวตวันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะสุดยอด<ช>อมากๆเลยสำหรับคนนี้นะคะพี่ก้องนั่นเองแล้วคนต่อไปนี่คือใครครับคนต่อไปนะครับก็คือพี่มหรือหมอมหลวงพยศครับมอมหลวงพยศท่านนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟแน วันนี้เนี่ยในการเปิดบริษัทมาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามนะครับสิ่งสําคัญก็คือการจัดการทางด้านการเงินหรือการวางแผนทางด้านการเงินนั่นเองครับบริษัทที่เปิดขึ้นมานะครับแล้วประสบปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ปิดปิดกันไปเกิดขึ้นจากการบริหารการเงินที่ผิดพลาดการวางแผนการเงินที่ไม่ถูกต้องครับทางพี่ตรงหรือหมองหลวงพอยศ์ของเราเนี่เองนะฮะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนการเงินและการจัดการทางด้านการเงินครับอย่างเช่นภาษี cash f l o ของบริษัทเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจได้เลยครับว่าบริษัทเนี่ยมี น้อยมากๆเลยที่จะมีปัญหาด้านนี้ครับยอดมากค่ะแล้วคนต่อไปของเราท่านหนึ่งนะครับที่สําคัญมากๆเลยนะครับคือพี่โจครับที่สมภบท่านสีท่านนี้เนี่ยเรียกว่าประสบการณ์ด้านธุรกิจการบริหารงานเรียกว่ามีประสบการณ์สูงมากๆเลยนะครับท่านเคยบริหารบริษัทที่มียอดขายหลับ1นึ่งแสนล้านบาทต่อปีมาแล้วท่านบริหารในทุกๆด้านเลยนะครับรวมถึงท่านก็มีประสบการณ์ในการบริหารเป็นเบื้องหลังและเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทขายตรงบริษัทเครือข่ายเนี่ยหลายๆบริษัทมากเลยยอดขายแต่ละบริษัทที่ท่านเข้าไป บริหารหรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า500ล้านบาทเลยทีเดียวที่สําคัญท่านนี้มีบทบาทพิเศษครับในการที่จะมาซัพพอร์ตหรือสนับสนุนธุรกิจอินดีมให้เติบโตไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มั่นคงท่านรู้จักพาร์เนอร์ที่เป็นแบรนด์ดังๆในประเทศไทยเยอะแยะมากมายซึ่งแบรนด์เหล่านั้นครับท่านกําลังดิวเพื่อจะให้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เข้ามาเป็นพาร์เนอร์ของอินดีมของเรานั่นเองครับคือพูดง่ายๆเลยนะคะว่าพาร์เนอร์ของเราท่านนี้นนอกจากว่าจะมีประสบการณ์ทางธุรกิจโชกโชนแล้วเนี่ยยังมีเบื้ ผลงานของพี่โจของเราก่อนแล้วกันนะคะที่เมื่อกี้พูดว่าโอ้โหพี่มีคอนเนคชั่นมากมายใช่ไหมคะ เรามีที่ได้ดีวไว้เรียบร้อยแล้วนะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ถ้าพูดชื่อมาทุกคนอ๋อแน่นอนก็คือที่วีเด็กดค่ะวันนี้ก็ได้จอยกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะพาร์ทเนอร์ hmm. ที่2นะคะก็คืออายุน้อยรอยร้านนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีข่าวดีด้วยนะคะว่ามีอีกหนึ่งพาร์ทเนอร์คนสําคัญที่ทุกคนรู้จักแน่นอน,นะคะ,ะอย่างคุณบุรินนะคะที่วันนี้นะคะก็ให้ดีลพิเศษเพราะว่าคุณบุรินนะคะได้นําเข้ารถยนต์หลากหลายยี่ห้อเลยนะคะให้ดีลพิเศษแก่ชาวอินเดียค,ค่ะเป็นส่วนลดพิเศษในการที่เราจะเปลี่ยนรถในนการรจะซื้อ อีกหนึ่งพาร์เนอร์นะคะก็คือบริษัท JD Insurance นั่นเองค่ะก็มีแต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะคุณโอมซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายบริษัทหลากหลายแบรนด์นะคะที่เรายัางดีกันต่อไปเดี๋ยวจะมาเปิดตัวให้เห็นกันอีกค่ะส่วนพาร์เนอร์คนสุดท้ายนะคะคนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยเมื่อกี้เรามีแบบสาขาต่างๆแล้วใช่ไหมคะคนสุดท้ายคือใครค่ะโอมคนสุดท้ายคือผมเองนะครับ <laughs> นี่ผู้บริหารของเรา <laughs> ลเลยครมันนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเลยอ่าโอมนะครับประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือบริหารหลังบ้านขขอองบบรรริิษษััททที่่เเป็นคืาย มาหลายบริษัทนะครับแต่และบริษัทเนี่ยก็มียอดขายไม่ตม่ำกว่าพันล้านที่ผมทำมาที่สําคัญส่วนตัวของผม,มก็เคยอยู่ในบทบาทของนักธุรกิจมาก่อนหรือเป็นสมาชิกของขายตรงมาก่อน<ม>เรียกได้ว่าผมอยู่ใน2บทบาทเลยเป็นทั้งสมาชิกและเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประสบการณ์15ปีในธุรกิจเครือข่ายของผมเนี่ยผมสามารถสนับสนุนทุกทท่านให้เติบโตไปได้อย่างมั่นคงแน่นอนครับฟังแบบนี้เราก็อุ่นใจเนาะฟังแล้วก็ใจชื้นนะคะวันนี้เราเห็นอนาคตของเรานะคะว่าสดใสแน่นอนค่ะวันนี้เรามีพาร์ทเนอร์หรือว่า คุณส่วนทั้ง4คนนะคะที่เปิดทางให้เราทุกทิศ